เมื่อทางการลุกกระชับพื้นที่ เริ่มกระชับอำนาจเริ่มที่จะเอาจริงในเรื่องของการจาบจ้วงกระบวนการล้มเจ้าทั้งหลายก็เลยพลเอกชวลิตก็เลยออกมาพูดในเรื่องนี้เนี่ยเป็นไปได้ไหม
ก็น่าคิดนะครับว่าพลเอกชวลิตออกมาพูดในสถานการณ์อย่างนี้
อืม
มีเป้าประสงค์อะไร
อืม
ในขณะที่ผบ.ทบ.เอาจริงเอาจังและเล่นงานทุกคน
อืม
ที่จาบจ้วงล่วงละเมิด แต่พลเอกชวลิตกำลังจะบอกว่าเราต้องใจกว้าง
อืม
ใจกว้างอย่างนี้ได้อย่างไร ผมซึ่งก็คลางแคลงใจ ในการกระทำของพลเอกชวลิตนะครับ
และบอกด้วยว่าที่นี่มีอดีตผบ.ทบ.ถึงสามคนนะจะทำอะไรอ่ะ
เออ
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 แล้วมีอดีตนายกที่มีชีวิตอีกสามคนด้วยนะเออ
เออ เออ
จะทำอะไรนะ
อืม
แล้วอีกเร็วๆนี้ จะมีหม่อมเจ้ารุ่นสุดท้ายเข้ามา อาจารย์ตีความไงหม่อมเจ้ารุ่นสุดท้ายปกติ
แต่ เจ้าเนี่ยจะหมดไปแล้วหรือยังไงอาจารย์
นั่นสิ
เจ้าจะหมดไปแล้วหรือครับ
ทำไมหม่อมเจ้ารุ่นสุดท้าย ปกติลูกของพระองค์เจ้าก็จะเป็นหม่อมเจ้าใช่ไหม
ครับ
แล้ว รุ่นสุดท้ายก็แสดงว่าต่อไปนี้เราพระองค์เจ้าจะไม่มีลูกหรือมีลูกแล้วก็ไม่ได้เป็นหม่อมเจ้าอย่างนั้นเหรอถึงเป็นรุ่นสุดท้าย
ผมสงสัยอยู่ แต่ว่าเจ้าที่พูดเนี่ย
เออ
กำลังจะไม่มีหรือกำลังจะหมดไป
เออ
เออผมงงมากเลยนะอาจารย์
ไม่ท่านอาจจะหลุดไปมั้งท่านไม่ได้ตั้งใจแล้วพูดพลาดไปหรือเปล่า เอออันนี้ก็น่าสงสัย
อ้าว
แล้วแล้วที่จริงๆแล้วเนี่ยนะที่นาวาอากาศตรีชนินคล้ายคลึงเนี่ยที่ออกมา ทางทาง เฟซบุ๊ก ใช่ไหมครับมีมีท่อท่าทีที่จาบจ้วงหมิ่นเมที่จะ
ครับ
หมิ่นพระบรมเดชานุภาพ
ครับ
ผมคิดว่าต้องสอบสวนให้ดีผมไม่เชื่อว่าทหารเนี่ยเวลาเขาทำอะไรเขาไม่มีลูกพี่
ครับ
เขาไม่มีผู้อุปถัมภ์เขาไม่มีนาย
อ๋อระวังนาวาอากาศตรีคนเดียวเนี่ยมันคงไม่ทำอย่างนี้แบบโจงครึ่มอย่างนี้ใช่ไหม
ก็ทหารเนี่ยเขาจะมีลูกพี่
อ๋อ
แล้วเขาก็จะอยู่ในระบบอุปถัมภ์ที่เหนียวแน่นเพราะฉะนั้นต้องสาวให้ดีอย่าวางใจว่าเพียงแต่แค่บุคคลคนเดียว
อืม
ตกลงปมนี้เราก็คลายกันไปพอสมควร
ครับ
อ้าวถ้าอย่างนั้นเราไปปมถัดไปแล้วกัน
ครับ
หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ให้สสหกคนพ้นจากการดำรงตำแหน่งสส เนื่องจากถือหุ้นโทรคมนาคม นายบุญจงวงศ์ไตรรัตน์ รัฐมนตรีช่วยมหาดไทย นายเกื้อกูลด่านชัยวิจิตร รัฐมนตรีช่วยคมนาคม ต้องพ้นจากตำแหน่งสสไปด้วยปมปัญหามีอยู่ว่าการเลือกตั้งซ่อมที่จะมีในวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบสาม หากนายบุญจงวงศ์ไตรรัตน์และนายเกื้อกูลด่านชัยวิจิตรจะลงสมัครรับเลือกตั้งควรจะต้องลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีหรือไม่
อาจารย์วันชัยครับมีคนเขาบอกว่าเอาคุณสุเทพเทือกสุบรรณ
อืม
เอาคุณสุเทพเนี่ยเป็นบรรทัดฐานได้ไหม
<laughs> ถ้าเลือกตั้งที่สุราษฎร์ธานีเนี่ย
เออ
คนสุราษฎร์เขาบอกว่าเอาคุณสุเทพเป็นบรรทัดฐานไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
มันต้องบัญญัติครับ
อ๋อต้องบัญญัติบรรทัดฐานเนาะ
<laughs> สุเทพไม่ใช่บรรทัดฐานละครับ
เพราะสุเทพมันเทือกสุบรรณ
<laughs> เพราะฉะนั้นเอามาเป็นบรรทัดฐานไม่ได้ครับ
เออจริงๆแล้วก็น่าคิดว่า คุณสุเทพเมื่อครั้งที่แล้วที่ไปลงลาออกจากรองนายก
ครับ
และไปลงสมัครที่สุราษฎร์ธานี ที่สุราษฎร์ธานีเนี่ยทำไมมันถึงว่างลงนะใครเป็นคนทำ ทำอะไรที่ขัดต่อบทบัญญัติของกฎหมายเลยทำให้ต้องหลุดไปนะ
คุณชุมพลกาญจนะ
พ้นไปพอพ้นไป
แจ้งบัญชีปก
ไม่ครบถ้วน
อ่าไม่ครบถ้วนปกปิดอ่า
อ่า ตกลงคุณชุมพลเนี่ยเมื่อแจ้งไปแล้วเขาก็ดีนะ
ครับ
เขาก็ไม่ไม่กลับมาลงที่เดิมอีก
ครับ
เพราะว่ารู้สึกว่าเขาเขามีจรรยาบรรณมีมารยาทมี มีมาตรฐานพอสมควร
ไม่อาจารย์เขาห้ามห้าปี
เขาห้ามห้าปี
<laughs>
อ้าวเขาส่งลูกส่งเมียลงได้เขาก็ไม่ลงเห็นไหมล่ะ
อ๋อ อ๋อ มีความละอายสิหรือมียางอายบ้างเอ๊ะเราทำผิดแล้วไม่ควรจะเอาลูกเอาเมียมาลง
เออ ใช่ตกลงก็คุณสุเทพก็
อืม
มียางอายเหมือนกันว่าถ้าจะลงในขณะที่เป็นรองนายกด้วย
ครับ
มันดูไม่สมควรก็ลาออกจากรองนายกแล้วก็ไปสมัครสสที่สุราษฎร์
ครับ
ตกลงอาจารย์บอกว่าอันนี้เป็นสุเทพบรรทัดฐานไม่ได้ <laughs> ต้องเป็นบัญญัติบรรทัดฐาน
เอาละอาจารย์ครับประเด็นตรงนี้เนี่ยผมว่าวิธีคิดของคุณสุเทพกับคุณบุญจงกับคุณเกื้อกูลเนี่ย
อืม
มันอาจจะคิดต่างกันนะ
เออ
เพราะคุณสุเทพเนี่ยลาออกแล้วยังไงแง่แง่เนี่ยก็นอนมาเพราะเลือกตั้งยังไงชนะแบเบอร์
อ๋อ
เพราะนั้นลาออกหรือไม่ลาออกผมคิดเอาเองนะคุณสุเทพบอกลาออกยังไงก็ได้กลับเข้ามา
เออ
แต่สำหรับคุณบุญจงกับคุณเกื้อกูลเฮ้ ลงไปเลือกตั้งแล้วลาออกจากรัฐมนตรี ไม่แน่ใจนะว่าเลือกตั้งแล้วจะได้กลับมาแบเบอร์เหมือนคุณสุเทพหรือเปล่า
เอาถ้าอย่างนั้นเขาก็ต้องหวังใช้อิทธิพลและอำนาจของการเป็นรัฐมนตรีสิ เออเป็น
นี่ก็น่าคิดอยู่เหมือนกันอาจารย์ครับ
เออและประเด็นที่ท่านนายกอภิสิทธิ์ก็พูดอยู่บ่อยๆว่า
ครับ
เราควรจะต้องมีบรรทัดฐานที่ถูกต้องเหมาะสม
ครับ
คนที่เป็นรัฐมนตรี ร่วมรัฐบาลกับท่านนั้นเนี่ยถ้าลงสมัครสสก็ไม่ควรที่จะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีอยู่ในขณะนั้น
ครับ
ทีแรกผมก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจ
เออ
แต่พอไปดูรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด
เออ
ทำให้มองเห็น ว่านายกรัฐมนตรีมีประเด็นที่สำคัญเลย
โอ้ยังไงครับอาจารย์ครับ
มาตราหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดบอกว่าเมื่อรัฐบาลอยู่ครบอายุสสก็ต้องมีการเลือกตั้งกันใหม่ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
พอจะเลือกตั้งใหม่รัฐบาลเก่าก็จะต้องรักษาการชั่วคราว
ครับ
จนกว่าจะได้คณะรัฐมนตรีใหม่ใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเขาระบุไว้เลยว่ารัฐมนตรีที่รักษาการขณะที่มีการเลือกตั้ง หนึ่งห้ามไม่ให้โยกย้ายข้าราชการ
อ๋อ
ถ้าจำเป็นโยกย้ายต้องไปให้กกตรับรองว่าไม่ได้มีนอกมีนายไปโยกย้ายคนไปดูแลเรื่องการเลือกตั้งหรือไปมีอิทธิพล
อ๋อ โอ้
สอง
ครับ
จะต้องไม่สร้างโครงการใหม่ๆที่ไปผูกพันรัฐบาลใหม่
อ๋ออาจจะทำให้ได้แต้มขึ้น
เอออาจจะทำได้แต้มแล้วไปผูกพันรัฐบาลใหม่
อ่า อ่า ครับ
สาม จะไม่ใช้จ่ายงบประมาณ ในเรื่องของการสำรองจ่ายเพื่อฉุกเฉิน
อ๋อ
อาจจะอ้างว่าเฮ้ยตอนนี้มีเหตุน้ำท่วมหรืออะไรก็ต้องไปเอา
ที่โคราชที่อยุธยา
เออเอางบประมาณไปจ่าย
จะ
มาฉุกเฉินได้เสียง
อ๋อ
รัฐธรรมนูญเขียนห้ามเลยนะนี่ขนาด นี่ขนาดรัฐรัฐมนตรีที่รักษาการนะ
อืม
และประการสุดท้ายบอกด้วยว่าห้ามไม่ให้ใช้ทรัพยากรและบุคคลของรัฐเข้าไปเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งที่มีผลต่อการเลือกตั้ง
นั่นแปลว่ารัฐมนตรีเนี่ยที่จะต้องหมดไปทั้งยวงเลยนะอาจารย์
ครับ
ทั้งคณะรัฐมนตรีเนี่ยหลุดไปหมดเลย
ครับ
แค่รักษาการนี่ก็ยังกำกับดูแลไว้เข้มงวดกวดขันถึงสี่เรื่องด้วยกัน
เออ แล้วคุณบุญจงกับคุณเกื้อกูลเป็นรัฐมนตรี เต็มเต็มเลยไม่ได้รักษาการด้วย
ครับ ครับ
แล้วถ้าเกิดการเลือกตั้งแล้วตัวเองยังเป็นรัฐมนตรีอยู่แล้วอ้างว่าไม่มีกฎหมายห้ามเออถ้าดูตามเจตนารมณ์ตรงนี้มันไม่น่าจะทำได้ใช่ไหม
เออ น่าคิดเหมือนกันครับอาจารย์ครับ
อืม
เพราะเป็นรัฐมนตรี อย่างน้อยที่สุดเนี่ยไม่ทำสี่ห้าเรื่องเหล่านี้อาจารย์
ครับ
แต่ไอ้ใครไม่สนับสนุนไม่เชียร์ ตำแหน่งผมยังอยู่แล้วผมยังได้ตำแหน่งเหมือนเดิม
เออ
ฮะหมายหัวไว้ได้ไหม
อนาคต อนาคต
ช้างเหยียบนา
พญาเหยียบเมือง
เมื่อ
<laughs> มึงระวัง <laughs> เออเออ
วัง ข้าราชการจะต้องหวั่นเกรงไปตึบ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 เหมือนกันอาจารย์
เออเป็นไปได้
อันนี้น่าคิดนะครับ
เออเป็นไปได้เอ๊ะ แล้วที่บอกว่าเที่ยวนี้จะมีการ เลือกตั้งซ่อมวันอาทิตย์ที่สิบสองธันวาใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำไมมันถึงต้องเลือกตั้งซ่อมล่ะโคราชกับอยุธยาเนี่ย